เปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม Cancel กับ Sort พร้อมกัน จากนั้นจะขึ้นหัวข้อมาให้เลือกนะครับ สามารถกดลูกศรขึ้นลง เพื่อเลือกทำการรีเซ็ตโทนเนอร์ของแต่ละสีได้นะครับผม ตรงนี้ก็เลือกทำให้ครบเลยนะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้ว เลือกไหนก็กดโอเคแล้วก็กดรีเซ็ตนะครับผม พอทำจนครบแล้วก็กด back นะครับ กด back แล้วก็ปิดฝา จากนั้นรอให้เครื่อง reboot นะครับ เครื่องจะ reboot นานหน่อยนะครับผม ตรงนี้ไม่ขอตัดออกนะครับ จะได้รู้ว่าเครื่องทำงานปกติเป็นยังไงนะครับผม เนื่องจากตัวเครื่องมีหลายสีนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลาไล่ทีละตัวนะครับก็จะนานนิดนึงพอขึ้น Ready ก็พร้อมใช้งานเป็นอันเสร็จนะครับ เปิดฝาเครื่อง กด Go กับลูกศรชี้ขึ้นนะครับ พร้อมกัน กดค้างไว้ จะขึ้นว่า Dump Unit นะครับ ก็กดเลือกโอเค ในส่วนของ Dump Unit ก็สามารถเลือกได้ จากลูกศรลงนะครับ จะมีหลายตัวให้เลือกนะครับผม ก็เลือกรีเซ็ตไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ โดยกดเลือกที่โอเคนะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นเพื่อรีเซ็ต ก็ค่อยไล่ไปทำไปจนครบนะครับผม ทำครบแล้วก็กด cancel นะครับ ปิดฝารอเครื่องบูตสักครู่นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ